สวัสดีทักทายนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก Is my own life นะครับ เสร็จภารกิจจากการงานนะครับ มานั่งอัดคลิป เล่นๆ สัก 2-3 คลิปเป็นไรเนาะนะฮะ วันนี้จะพาไปดู <coughs> การทำ บล็อก นะการทำบล็อกนะฮะแหมพูดเพี้ยนอีกแล้ว <coughs> การทำบล็อกนะ ของ Google นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ การทำบล็อกนะครับ บล็อกเกอร์ของ google.com นี่แหละนะครับ
blogger.com.
blogger.com นะฮะ นี่เลยนะครับทำไว้ นะครับ จุก Is my own life นะครับบล็อกแชร์คลิปวิดีโอ ช่องจุก Is my own life นะครับฉันคนไผ่ล้อมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะตั้ง <laughs> หัวข้อหน้า blogger เข้าไว้นะครับบล็อกเกอร์บล็อกนะฮะเรียกง่ายๆนะครับนี่ก็ แชร์คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ จาก YouTube นะเอามา ไว้กันที่ หน้าบล็อกนะครับก็เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับผมทำมาก็ตั้งแต่ ปี 18 นะฮะ 2018 นะครับทำมานะฮะ <coughs> ก็นำคลิปวิดีโอต่างๆมาแชร์เอาไว้ในนี้นะครับ เป็น เหมือนกับเว็บไซต์นะครับของ Google นะครับที่เราสามารถ เข้ามา สมัครสร้างรูปแบบ นะครับที่เขามีให้เราแล้วแต่เลือกจะเอาอย่างไงนะครับจะเอาอย่างใดนะ สามารถทำได้นะครับ ก็ นำมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะ เผื่อใครที่สนใจ <coughs> อยากจะลองทำเว็บไซต์ <coughs> ง่ายๆนะครับกับ google.com นะฮะเพราะว่าจะเป็น Gmail นะครับเป็น Google Chrome นะครับ YouTube ได้โอ้ยเยอะแยะมากมายนะครับที่เราสามารถ ไปใช้ทรัพยากรของ Google ได้แบบฟรีๆนะฮะ <coughs> นี่ก็เป็นอีก หนึ่งช่องทางนะครับที่ ได้ทำไว้นะครับ ก็ใส่สีสันนะครับ สร้างรูปแบบไว้ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับมันมีหลายรูปแบบนะครับ นะฮะ ก็สามารถที่จะทำกันได้นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยทำ YouTube ก็ ไม่มีเวลาอยู่แล้วหาชั่วโมงหาเรื่องจะทำคลิปไม่หวั่นไหวยังจะมาชวนทำบล็อกทำเว็บไซต์อีกเหรอพี่ประมาณนั้น <laughs> ก็ไม่รู้หรอกนะฮะเราก็เรียนรู้เราก็ทำไปนะครับ นำมาฝากกันนะครับนี่เป็น บล็อกนะฮะเป็นเว็บไซต์ ที่เราสามารถ นำมาใช้ได้นะครับ ก็ทำขึ้น จะเก็บรูปภาพจะแชร์ เรื่องราวจาก YouTube ของเรานะมาแชร์ไว้ที่นี่นะครับ ก็เป็นสาธารณะนะครับทุกคนสามารถจะดูได้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าถ้าทำเป็นระบบ จริงๆแล้วนี่สามารถจะ มีโฆษณาได้นะครับโดยใช้บัญชี Google AdSense ของเรานั่นแหละเนาะนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ กับ การทำบล็อกนะฮะ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูภายใน กันดูบ้างนะครับในการ ทำนะฮะ นี่นะครับ มันก็มี ช่องทางการทำรายได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ ก็ไปที่บัญชี Google AdSense เหมือนกันนะครับก็เป็นอีก หนึ่งวิธีการที่เราสามารถจะ สร้างรายได้ ได้นะครับนี่นะฮะ ก็มีการ วางโค้ดโฆษณานะครับ ที่เราได้รับจาก Google นะมาวางไว้ประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับ เผื่อใครสนใจนะฮะ ก็อยากจะเรียนรู้และก็ทำเพิ่มเติมกันนะฮะนี่ก็เป็น บล็อกนะฮะ หรือเรียกง่ายๆก็เรียกอีกอย่างก็อะไรนะ เว็บไซต์นะครับของ Google ที่เราสามารถจะ มาสมัครใช้งานได้นะครับจะสร้างสีสันจะทำปกจะทำ รูปแบบต่างๆนะครับเขามีให้เราเลือกมากมายนะครับที่แล้วเราจะทำได้นะครับ นี่ผมทำกว้างๆให้มองเห็นกระจ่างชัด นะฮะ นี่นะครับก็เรียนรู้และก็ลองทำดูนะไม่ยากนะครับ ไม่แก่เกินเรียนนะฮะ ศึกษากันได้นะครับ นะสนใจก็ สามารถ นำไปใช้กันได้นะครับ เอาสะอึกสะอื้นอะไรนักหนา <laughs> บล็อก เก่งภาษาอีกแล้ว บล็อก Google นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ เข้าไปนะครับจะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ บล็อกเกอร์นะฮะการสร้าง blogger นะครับนี่นะครับมีวิธีบอกหมดนะฮะเสร็จสรรพกดเข้าไปก็ใช้ได้หมดนะครับ จะเป็นเบราว์เซอร์ Chrome นะฮะ Firefox Safari นะครับและอะไรอีกล่ะนะฮะ ใช้ได้นะครับนี่นะฮะ อันนี้ผมทำอยู่แล้วเนาะมันก็ เข้าดูอีกทีนึงมันก็ จะเป็นยังไงเอ่ยนะไปเจอหน้า นี่ครับก็จะไปเจอหน้าของผมเองเนี่ยนี่ทำไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะ การสร้าง blogger นะฮะ ก็เป็นเว็บไซต์ ที่เราสามารถทำได้กับ Google นะครับก็นำมาฝากกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะนี่ฮะทำไว้แล้วครับใส่สีสันไว้สัก เขียวแดงเลยนะฮะ นะครับก็ใช้อีเมลเดียวกับ YouTube นั่นแหละนะครับ เพื่อนๆนะฮะเผื่อใครสนใจที่อยากจะทำนะครับมีเวลาว่างก็ลองดูนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ย เฉพาะหาชั่วโมงนี่ก็แย่อยู่แล้วนะครับจะไปทำอย่างอื่นอีกเลยเนาะนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะฮะเผื่อใครสนใจนะครับนำมาฝากกันนะครับ กับสิ่งดีๆนะฮะ กับการทำ บล็อกเกอร์นะครับ สามารถที่จะ สร้างโฆษณาได้ด้วยนะฮะ แล้วก็แชร์ ผลงานคลิป จากช่อง YouTube เรานะครับมาลงไว้กัน ใน บล็อกนะครับ เป็นเว็บไซต์นะเปิดสาธารณะนะครับ ก็มี การ ที่จะสร้างรายได้ กันได้นะครับไม่ว่าจะเราจะทำคลิปลงมา โดยตรงนะครับหรือว่าแชร์มาอะไรประมาณนั้นนะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมกันไปอีกนะฮะ ผมก็เพิ่งจะเริ่ม ไม่ใช่เริ่มที่ทำมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไป เรียนรู้ศึกษาจริงๆจังๆนะฮะ วันนี้ก็นำมาฝากกันนะกับการทำ บล็อก กับ Google นะฮะ blogger.com นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันในคลิปนี้นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัย ไม่รู้จริงนะครับ แต่ก็เรียนรู้ ทำผิดผิดถูกถูกนะฮะ ยังไงมันก็ต้องทำได้ สู้ๆกันทุกคนนะครับ ใครที่กำลังตามหาชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ตามหาเช่นกันนะครับ ได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ